โอ้ โอ้โยโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid EP ที่ 32 ครับ ซีรีส์การเดินทางของฉันครับ มาต่อกันเลยครับจาก EP ที่แล้วที่เรา ได้พ่วงใหญ่มาครับ กับ หนังสือนิตยสารช่างเชื่อมเล่ม1ครับเรามาตามหาเล่ม2กันเลยดีกว่า เราจะเก็บของประมาณนึงครับอันนี้ ตะปูเอาไปทำอะไรเยอะแยะครับรู้สึกว่าไม่ได้สร้างบ้านไม่ต้องเอาตะปูนะอ่ะติดไว้ก่อนฮะ จะได้ ไม่เสียเวลาไหนๆก็มาแล้วครับ นี่เราลืมไปว่าเรามีรถ มีค้อนไหม เมื่อกี้เหมือนเห็นเรื่อย เก็บ skill ช่างไม้กันหน่อยไหม เห็นแล้วอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรทุกคนใน EP ที่แล้วผมพูดไปว่าผมจะไม่รื้อมันนะ แต่รู้สึกว่าความอยากรู้อยากเห็นนะ มันได้เริ่มขึ้นแล้วสินะ เข้าไปได้แล้วเย่แผ่นเหล็ก อันนี้เอาออกเอาออก แผ่นเหล็ก โอเคเคลียร์ จุดนี้ แยกอันนี้เสร็จปุ๊บเราแยกนี้ก็จบแล้วครับเป็นการเคลียร์ครับโกดังนี้ เราเบื่อมาก ทนเบื่อนิดนึงนะลูกก็ ได้ของอะไรไม่แย่ ตื่นมายังไม่ทันไร ก็จะมืดอีกแล้ว ออกมาใจเย็นๆปีนเข้าไป อุ้ย สวรรค์นักฟาร์ม อุ้ยเก็บแต่ กาว น็อตโอเค หัวเชื่อม ลวดเชื่อม อุ้ย ตะปูจะมีประมาณนี้ละ เพิ่งมาเก็ตรถเข็นแล้ว อุ้ย เยอะเกิน นี่เห็นมีแต่ป่า ดูคร่าวๆแล้วกันนะนี่ได้หน้ากากเชื่อมแล้ว เดี๋ยวไปใส่ไว้ท้ายเรา เก็บกาว ถ้วยเนี่ยจะรับ แต่จังหวะที่เราจะเก็บหรือไม่เก็บเนี่ยบอกไม่ถูกนะทุกคน แล้วก็มาคิดว่าจะเป็นพวก นิตยสารอยากได้นิตยสารปะ ไม่เป็นไรเอาเหล็กไว้ก่อน งั้นเราจะได้ต้องไม่เสียเวลาย่อยรถนะ ส่วนพวกลวดเชื่อมเนี่ย ลวดเชื่อมเราสามารถเอาไป สร้างเป็นกล่องเหล็กกล่องอะไรได้ทุกคน ลวดเชื่อมเนี่ยใช้เกี่ยวกับงานเหล็กจำเป็นมากครับ ผมบอกซะแล้วนี่ที่สูบลม เรา นอนในที่ไม่ดีไงก็เลยง่วงไว ตอนนี้ดูทักษะนิดนึง โอเคช่างมันแล้วดับไปไม่ได้อ่านหนังสือเลย มีใครอยู่ไหมครับไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับเติมน้ำนิดนึง เมื่อกี้เราเก็บเฟอร์นิเจอร์เข้าไปด้วย <laughs> ตู้ไม้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ติดไว้ก่อน เราเดินทางมาถึงหน้าโกดังตรงนี้แล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นอะไรนะสถานีตำรวจหรือเปล่า หรือดับเพลิง ลุยเลยครับ หิวไม่ใช่ปัญหาหลักครับ damage เลย แต่ถ้าเหนื่อยกับง่วงเนี่ย damage หายไปเยอะฮะ นึกว่าจะเยอะกว่านี้นะฮะเนี่ย ประกอบว่าตรงนี้เราก็กากบาทไปเลย นี่เราไปตรงนี้กันดีกว่า เพิ่มความตื่นเต้นให้กับ ตัวเองหน่อย ที่เราต้องเข้าคือตรงนี้นะครับแบบนี้ ของพวกนี้อาจจะ ในบ้านหลังแบบนี้อาจจะเจอพวก นิตยสารที่เราต้องการก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะฮะ มีแต่มีดโกนเลย เสียงแต่ในเกม Project Zomboid นี่ดังมากนะทุกคน ตรงนี้อะไรเอ่ย สักไฟนะครับ ดูปริมาณนิดนึงนะเราบีบแต่ไปเยอะนะครับ รีบเคลียร์ก่อนที่เขาจะมารวมตัวกันนะ Stealth kill ครับ kill จากด้านหลัง บวกการลอบเร้นครับ บางทีเราไม่เห็นนะสิ เริ่มแล้วครับความสนุกเริ่มต้นแล้วครับ ดูจากปริมาณเขาค่อยๆมากันแล้วครับ วัดกันที่ความอึดของตัวเราเลยครับ เริ่มทยอยมาครับ มีตัวตาดีเห็นแล้วครับทางซ้าย มาเข้ามา ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก เพราะฉันจะเคลียร์เมืองนี้ให้เป็นซอมบี้เป็นศูนย์ไงเรา หลังเข้าครับ ต้องรีบเคลียร์ข้างหน้า โอ้โดนกัด แย่แล้ว ถูกกัดด้วย ประมาทครับ แย่แล้วทุกคน พลาด พลาดพันแผล ไม่เป็นไรครับ เรามีวัคซีน อาการปวดไม่กลัว พลาดครับ ทำให้เราต้อง ล่นระยะเวลาในการทำอะไรหลายๆอย่างออกไปเลยนะ โฟกัสครับโฟกัสพลาดไปแล้วแผงหนึ่ง เยอะอยู่นะฮะเนี่ย ขึ้นไปนั่งพักบนรถสักนิดนึง จัดของใหม่ บีบแต่เรียกต่อครับ เราห้าวมากนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม แก๊งนั้นยังไม่ได้ยินนะ ดีละ ค่อยๆปูพรมฆ่าไปครับ ฝูงใหญ่ขนาดนั้น ไหวไหม ไอ้ไหวเอาไหวนะทุกคน แต่กลัวหลังเข้า อ๋อ โอเคช่างมัน <laughs> อาหาร กระทืบ ทักษะการปฐมพยาบาล ยิ่งทักษะการปฐมพยาบาลสูงเท่าไหร่นะทุกคน ยิ่งแผลหายเร็วแล้วก็ พันแผลอยู่ได้นานนะ เราเคลียร์ข้างนอกให้ไวที่สุดครับ เพราะข้างในเขาจะออกมาจ้าจริงจาเรา <laughs> โอ้ เราดึงสายตาข้างนอกก่อนครับ แตกเรียบร้อยครับ ทางขวา ทางขวาแตก2ครับ ขออย่าให้แนวป่ามีมาเลยแล้วกัน เราตีแล้ว เฉียงไปทางป่าได้ฮะ โอ้เสื้อสวยเสื้อรูปหัวใจ ซอมบี้ เชื้อซอมบี้ได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองเคนทักกี้เรียบร้อย กินน้ำอัดลม มือลื่น มือลื่นเถอะออกมือ ตีวืดไปที โอเค กล่องนี้เคลียร์ครับ เหลือแต่ตามบ้านเนี่ยนะ เปิดให้ เปิดให้ มันมืดแล้ว เดี๋ยวจะสู้ยาก กลัวมากเลย นี่ก็ประตูใช่ไหม ไม่เป็นไร นั่งรอได้ ผมรอได้ ทุบกันไปนะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แล้วเข้าไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อสักครู่นี้ก่อน นี้หน่อยนะว่า มีนิตยสารที่เราต้องการหรือเปล่า ไป มีคนมาใช้บริการ เคเริ่มง่วง เรียบร้อยเติมน้ำมันเสร็จเดินทางต่อฮะ กลับบ้านเราดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม คิดซะว่า กลับไปเก็บ skill การตัดเย็บแล้วกัน นั่งอ่านหนังสือรักษาแผล เดี๋ยวหายดีแล้วค่อยมา ทำการ ตามหานิตยสารกันต่อนะฮะ โอเค เดินทางมาถึงบ้านแล้ว ทำความสะอาดตัวเองกันหน่อย ชุดเสื้อผ้านี่ มอมเมดูไม่ได้เลย น้ำหนักกำลังลงใช้ได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม อาการปวดมาไม่หยุดเลยนะครับ ว่าแต่บ้านเรายังไม่มีเตาแก๊สในการทำอาหารเลยนะ ทำแต่ข้างนอก เคยเอาไมโครเวฟมาวางทุกคนระวังด้วยนะครับ ไมโครเวฟเนี่ยตัวดีเลย ทำบ้านไฟไหม้มาหลายคนแล้วนะครับ ในกลุ่ม Project Zomboid Thailand นะผมก็เห็นมีคนมาโพสต์นะครับว่า มีคนทำอาหารแล้วลืมเปิดเตาทิ้งไว้ ไฟไหม้ แล้วตัวเองก็มาอยู่หน้าจอครับ บทสรุปก็คือ ของที่ฟาร์มมาทุกอย่างคือกลายเป็นศูนย์เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยว EP นี้จะตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ใน EP ต่อไปนั้นก็จะมา เคลียร์ในบริเวณนี้ครับ แล้วก็ตามหานิตยสารกันต่อ 2-3 EP แล้วยังไม่เจอเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร ส่วนของในรถเดี๋ยวผมก็จะไปนอกรอบในการจัดของเอานะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคนดูแล้วก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เดี๋ยวจัดของเสร็จก็จะมาอธิบายให้ดูนะครับว่าโซนไหนมีของอะไรเติมเข้ามาเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ ส่วนคลิปนี้เราไม่ต้องกลัวครับ ผมได้เตรียมการไว้แล้ว การติดเชื้อของผม 1 เข็มครับวัคซีน ผมเตรียมวัคซีนไว้แล้ว ส่วนอันนี้น่าจะเป็นยาต้านเชื้อครับ ทำให้เชื้อเนี่ย มันเขียนว่าลดอาการปวดนะครับ แล้วก็ทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายน้อยลงครับ แพร่กระจายช้าลงครับ ลองกินดู ต่อชีวิตไปเรื่อยๆฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบใจ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะฮะ โชคดีครับ ที่เรารัก zomboid เหมือนกัน ขอบคุณครับ